สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเอกสอนไปเรื่อย สำหรับ อี พี นี้เรายังอยู่กับวงจรขนานกันเหมือนเดิม มีโจทย์น่าสนใจจากหนังสือทฤษฎีวงจรไฟฟ้าเล่มหนึ่งเขียนโดย คุณครูไมตรีวรวุฒิจรรยากุลนะครับ อยู่ในเรื่องของวงจรขนาน น่าสนใจมาก จากโจทย์นี้เวลาที่เราเห็นโจทย์ อย่างแรก นะครับ ถ้าเราไปดูในหนังสือ มันเป็น พิมพ์แบบขาวดำอะเนาะ เส้นมันก็จะเป็นสีดำหมดเลย แต่ ในวิดีโอของครูเอกเนี่ย ครูเอกก็จะแยกออกมานะครับ ให้เห็นว่าวงจรเนี่ยมันเป็นวงจรขนานยังไง นักเรียนจะเห็นได้ว่า วงจรนี้มันเป็นวงจรขนานจริงๆ โดยต้นของ อาร์ หนึ่ง ต้นของ อาร์ สอง และต้นของ อาร์ สาม นั้นจะต่อกันรวมกันเป็นจุดเดียว และปลายของ อาร์ หนึ่ง ปลายของ อาร์ สอง และปลายของ อาร์ สาม ตรงนี้ครูเอกยังไม่ได้ใส่จุด อ่ะ ใส่ซะหน่อย ปลายของ อาร์ สาม ตรงนี้ก็เป็นจุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นวงจรนี้เป็นวงจรขนานนะครับ ถูกต้อง เนื่องจากต่อกันแบบต้นต่อต้น ต้นต่อต้นนะครับ ต้นต่อต้น อ่า ต้นต่อต้น ถูกต้อง ถูกต้อง แล้วก็ปลายต่อปลาย อ่า ปลายต่อปลาย ถูกต้อง เพราะนั้นวงจรนี้เป็นวงจรขนาน เป็นวงจรขนาน คราวนี้ ในวงจรขนานเราใช้กฎของโอห์มในการหาเราเขียน กฎของโอห์มไว้ข้างบนก่อนเลย E I แล้วก็ R เสร็จแล้ว เราก็ต้องมาถามตัวเองว่าตอนนี้เรารู้อะไร เรารู้อะไร เรารู้ ไอ ที เท่ากับ สาม แอมแปร์ เรารู้ ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสาม แอมแปร์ เรารู้ ไอ หนึ่ง แก้ไขนะครับ เรารู้ ไอ สาม เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด แอมแปร์ แล้วเราก็รู้ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ ห้า โอห์ม ประเด็นคือเรารู้ค่าต่างๆในวงจรแล้ว เรารู้คุณสมบัติมันไหม คุณสมบัติของวงจรขนานบอกว่าไงครับ E นะ มีค่าเดียว I รวมกัน ได้ ไอ ที เนาะ สิ่งที่เราทราบคือ เรารู้ ไอ ที เรารู้ ไอ ที โจทย์ นะครับ โจทย์ให้หา อาร์ สอง อาร์ สาม นะ อาร์ สอง อาร์ สาม อ่ะ อันนี้เป็น อาร์ สอง แก้นิดนึง อันนี้เป็น อาร์ สาม อ่ะ โจทย์ให้หา อาร์ สอง อาร์ สาม E อาร์ สอง หาไงอ่ะ บอกเลยครับ ตอนนี้ R เท่ากับ E ส่วน I ไม่ได้ ใช่ไหมครับ เพราะเราไม่รู้ E เราไม่รู้ E ไม่รู้ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้ให้มา เรารู้แต่ I เราหา E ได้ไหมเอา I ไปคูณ R ได้ไหม เอา ไอ หนึ่ง ไปคูณ อาร์ หนึ่ง ได้ไหม ไม่ได้ติดอีก เพราะว่า ไอ หนึ่ง เราไม่รู้ เรารู้ ไอ สอง เอา ไอ สอง ไปคูณ อาร์ สอง ได้ไหม ไม่ได้อีก เราไม่รู้ อาร์ สอง รู้ ไอ สาม นี่ เอาไปคูณ อาร์ สาม ไม่ได้ ไม่รู้ ไอ สาม ขอโทษ ไม่รู้ อาร์ สาม แต่สิ่งที่เรารู้คือ เรารู้ ไอ ที เรารู้ ไอ ที และเรารู้ว่า ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม เรารู้ว่านะครับ ไอ หนึ่ง ไอ ที นะ จะเท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม เรารู้ละ เรารู้ ไอ สอง เรารู้ ไอ สาม เรา ไม่รู้ ไอ หนึ่ง เราทำไงครับ ย้ายสองตัวนี้ถูกไหม ไอ สอง ไอ สาม กลับมาข้างนี้ เพราะนั้น เราก็จะได้ ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ ที ลบด้วยเปิดวงเล็บ ไอ สอง บวกกับ ไอ สาม แทนค่าลงไปเลย ไอ ที สาม แอมแปร์ ลบด้วย ไอ สอง ศูนย์จุดสาม แอมแปร์ บวก ไอ สาม ศูนย์จุดเจ็ด แอมแปร์ แน่นอน ก็จะได้ สอง แอมแปร์ ตอนนี้เรารู้ ไอ หนึ่ง แล้ว เรารู้ ไอ หนึ่ง แล้ว เรารู้ ไอ หนึ่ง แล้ว ไอ หนึ่ง เท่าไหร่นะ สอง แอมแปร์ หา E ได้ไหม หา E ได้แล้ว E จะเท่ากับ ไอ หนึ่ง คูณกับ อาร์ หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ สอง แอมแปร์คูณกับ ห้า โอห์ม ได้ สิบ โวลต์ อ่า ง่ายมาก ง่ายมาก หา หา อาร์ สอง R R ได้สูตร E ส่วน I E ส่วน I I อะไร I หนึ่ง I สอง I สาม I T โห I เยอะไปหมดเลย เราจะหา R อะไร อาร์ สอง ถูกต้องไหมครับ เพราะนั้น I ที่เราเอามาใช้ก็ต้องเป็น ไอ สอง อ่า เท่ากับ สิบ โวลต์ สิบ โวลต์ก็คือตัว E ที่เราหาได้เมื่อกี้เนาะ ไอ สอง ศูนย์จุดสาม แอมแปร์ ใช่ไหม ได้ R อะไร อ่ะ กดเครื่องคิดเลขหน่อย สิบ หารด้วย ศูนย์จุดสาม ได้ สามสิบสามจุดสามสาม โอห์ม อ่ะ ทศนิยมสามตำแหน่งกันละกัน ต่อไป อาร์ สาม ก็เท่ากับ E ส่วนด้วย ไอ สาม เท่ากับ สิบ โวลต์ หารด้วย ศูนย์จุดเจ็ด แอมแปร์ เท่ากับ อ่ะ กดหน่อย สิบ หารด้วย ศูนย์จุดเจ็ด เท่ากับ สิบสี่จุดสองแปดห้าเจ็ด หนังสือตอบ สิบสี่จุดสองห้า สิบสี่จุดสองแปดห้า อ่ะ เออ สิบสี่จุดสองแปดห้า โอห์ม ประเด็นปัญหามันก็คือว่า พอมาดูครูเอกทำ เอ๊ะ ทำไมมันง่ายจัง เวลานักเรียนไปทำเอง มันไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน ประเด็นปัญหาก็คืออะไรครับนักเรียนครับ อย่างแรกที่ครูเอกจะเน้นย้ำเลยนะครับ นักเรียน ต้องทราบคุณสมบัติที่ชัดเจน ทราบคุณสมบัติที่ชัดเจน ดาวไว้เลยนะ ทราบคุณสมบัติที่ชัดเจนต้นต่อต้นปลายต่อปลายแรงดันมีเพียงค่าเดียว หาวิถีทาง วิถีทาง นะครับ นักเรียนจะไปนครปฐม นักเรียนต้องเปิด จี พี เอส นะไม่เคยไปมาก่อนเลย ถ้าไม่รู้จักเปิด จี พี เอส ก็เป็นไงครับพยายาม หาวิถีทางที่มันดีที่สุด นะเขาสอนมานะให้หา R เท่ากับ E ส่วน I พอหา E ไม่ได้ E ก็ไม่ให้มาทุกอย่างก็จบเลย นะให้หา E ก็เท่ากับ I คูณ R เอา I ก็มีตั้งหลายตัวไม่รู้จะเอาอะไรมาคูณกับ R อะไร อาร์ ที สอนไปเศษหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สอง เอ๊ะมัน R ไม่มีหาไม่ได้เลยครับติดครับทำไม่ได้แล้ว เพราะนั้นสิ่งที่จะช่วยนักเรียนได้นะครับก็คือการ ทำแบบฝึกหัดเยอะๆครับทำแบบฝึกหัดบ่อยๆก็แนะนำหนังสือที่ครูเอกเอามาทำในวันนี้นะครับเป็นโจทย์นี้ครูเอกไม่ได้คิดเองนะ มาจากหนังสือของคุณครูไมตรีวรวุฒิจันยากุลนะครับปัจจุบันท่านเกษียณอายุราชการแล้ว ก่อนหน้านี้ท่านเป็นคุณครูอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรา ก็ ยังหนังสือยังมีขายอยู่ไม่แพงนะครับเล่มหนึ่งไม่ถึงร้อยบาทก็ซื้อมาแล้วเอามาลองทำกันดู ก็สำหรับคลิปนี้คงจะได้ความรู้ดีๆ ที่นำไปใช้แก้ปัญหาในวงจรขนานก็ขอบคุณหนังสือทฤษฎีวงจรไฟฟ้าเล่มหนึ่งของคุณครูไมตรีวรวุฒิจันยากุลมาณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ